สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอีสานพระเครื่องนะครับวันนี้อีสานพระเครื่อง มี เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับมาให้ FC นาๆได้ แบ่งปันเช่าหาบูชานะครับ ราคาที่199 บาทนะครับ มีทั้งหมด3เหรียญนะครับแล้วก็มีแหวนหลวงพ่อพัฒน์นะครับ1วงนะครับ วันนี้ให้ FC พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ พยัคแสนล้านนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ พี่ๆครับ เนื้ออัปปาก้า นะครับ สวยๆนะครับ199 บาทนะครับ พี่ๆท่าน ใดที่สนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือเป็นเบอร์โทรติดต่อก็เบอร์เดียวกันกับเบอร์ไลน์นะครับพี่ๆครับ เหรียญละ199 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ199 บาทพร้อมส่งนะครับ อัปปาก้า ลงยาน้ำเงินนะครับ พี่ๆครับ สนใจ เหรียญไหนก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับแอดไลน์มาได้เลย199 บาทเปิดให้เช่าหาบูชานะครับ ท่านที่สนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรเนี่ยครับที่ให้ ID ไลน์นะครับ เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ เหรียญที่3นะครับ ลงยาน้ำเงินเหมือนกันนะครับ กล่องเดิมๆนะครับกล่องเดิมๆนะครับ กล่องเดิมๆครับ กล่องเดิมๆครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถาม ที่ 0883773894 ได้เลยนะครับ วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นพยัคแสนล้าน3เหรียญนะครับ3เหรียญนะครับ ให้ดูอีกรอบครับ ครับ กล่องเดิมครับ กล่องเดิมๆนะครับ199 บาทนะครับ แล้วก็จะมีแหวนนะครับ แหวนรุ่น พัดรวยนะครับแหวนรุ่นพัดรวยนะครับ เนี่ยครับ แหวนนะครับ ขออภัยครับกล้องมัน ชัดๆนะครับ มีโค้ดด้าน ในด้วยนะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ แหวนวงนี้เอาอยู่ที่250 บาทครับรวมส่งครับ250นะครับรวมส่งนะครับแหวน หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ถูกครับ สวยนะครับ มีโค้ดด้านในนะครับ แหวนหลวงพ่อพัฒน์250 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับ ที่เบอร์ นี้นะครับที่ให้ไว้ครับ 0883773894 นะครับหรือจะโทรสอบถามก่อนก็เบอร์เดียวกันครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องมีพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์3เหรียญนะครับ3เหรียญ3เหรียญแล้วก็แหวน หลวงพ่อพัฒน์นะครับ กล่องเดิมๆนะครับ กล่องเดิมๆ1วงนะครับ แหวนอยู่ที่250 บาทพร้อมส่งนะครับเหรียญอยู่ที่เหรียญละ199 บาทพร้อมส่งนะครับ มีทั้งหมด3เหรียญนะครับ3เหรียญแล้วก็แหวน1วงนะครับ เหรียญอยู่ที่199นะครับ แหวนอยู่ที่250 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆครับ วันนี้อีสานพระเครื่องได้พระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์มาให้ FC พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับสำหรับที่ท่านที่สนใจนะครับ ครับสำหรับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องอีสานพระเครื่องนะครับ เผื่อคลิปใหม่ๆนะครับจะได้หาพระเครื่องมาให้ FC พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อีสานพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ